สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกๆคนนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป showcase ของเพลตันนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมอาจจะเรียกเพลตันอาจจะเรียกปลาทอง อันนี้ก็จงรับรู้เอาไว้ว่าผมเรียก2ชื่อนี้สลับๆกันแหละเหมือนกับวาสนากับไอ้วานเนซ่านะ โอเค แต่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นของคลิปนี้ปัญหาก็คือ ผมหาเกมที่มีเพลตันมาไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานละคือเมื่อวานเนี่ยมันคือวันเสาร์ซึ่งผมสมควรจะลงคลิปตอนวันเสาร์ใช่ไหมแต่ว่าผมหาเกมต่อสู้ไม่ได้เว้ยทุกคน ผมเลยมาลงวันอาทิตย์แทน ซึ่งอันเนี้ยอย่างน้อยผมก็หามาได้ระดับหนึ่งอย่างน้อยแบบเมื่อวานหาได้2เกมอะทุเรศจัดโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็หาได้เยอะขึ้นก็ไปดูกันเลยครับสำหรับเกมแรก โอเค ก็เข้ามาถึงในเกมแรกนะ อันนี้ก็แน่นอนว่าฝั่งผมได้เปิดก่อนแล้วนะ เพราะว่าเป็นทีม speed ใช่ไหมทีมรับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยอันนี้คือเพลตันน่าจะโดนไป2หรือ3 stack แล้วมั้งพี่ดีก็ยกโล่ขึ้นมานะ ก็ลบ buff อันนี้จะเห็นว่าเพลตันไม่ต้องโดนตีนะทุกคน ว่าstack มันก็เด้งอ่ะ อันนี้ก็คือโดนนับว่าเป็น1นะ แล้วก็ตีอีกทีนึงเพลตันโดน2แล้วฝ่าตูฮิวขึ้นมาเพลตันตีคืนมาชาร์เซเลอร์ตีมา อันนี้ก็คือปึ้งไป stun ใครไม่ได้เลย3 4ครบแล้วเหรอ นี่ไม่แน่ใจแฮะ ดูเลยแปลกๆสปีเก้อัดมาโอ้โหแข็งฝั่งผมไม่ได้4ตัวตีคืนไปโดน2คน ยิงซ้ำอีกรอบนึง เพลตันเขาใส่ skill มาซูมเลือดเหลือ 35% 2ตัว ตีมี1ทีทำลายน้ำแข็งลินผมฝั่งผมกัดไปเรียบร้อย โดนตีมีฮิตนึง โอ้โห นี่คือเรียกว่าสู้ไม่ได้เลยนะทุกคน อันเนี้ยเนี่ยฝั่งเขาไม่ได้ใส่นี่ด้วยนะ คาม่าด้วยนะ ว่ะทุกคน อันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ โดนตีมีอีกทีนึงก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ skill ล่างเพลตันมันเบาขนาดนั้น แล้วยูชินผมช็อตคืนไปช็อตใครไม่ได้เลย oh my god ทีมฝ่าตูมันโหดนะโดนชาร์เลอร์เด้งไปอีกทีหนึ่งตายอีก เฮ้ย ทีมนี้น่าสนใจป่ะทุกคนผมเล่นได้นะไอทีมเนี้ย แบบไปกดไอปลาทองมาหนึ่งตัว เพลตันนะเพลตันปลาทองอะที่ผมพูดถึงเนี่ย ไปกดไอปลาทองมาหนึ่งตัวนี่คือผมเล่นทีมนี้ได้เลยนะ แต่ว่า ซีจะไม่เท่าเขาแล้วทุกคนซีเขาเวอร์มากเลย แต่ว่าซีผมก็จะดูลากงอกหน่อยๆแต่เดี๋ยวลองไปเล่นดูผมว่าก่อนจะกลับ global ผมเดี๋ยวผมจะเล่นทีมอื่นแล้วนะ มันดูสะใจดีเวลาที่ได้บูลลี่ทีม speed แต่ว่าไม่รู้ของผมมันจะอึดพอหรือเปล่าแล้วนี่คือตีกันนานจังไรเลือดฝั่งผมมันเหลืออยู่กระมิ่นเดียวในลินผมเพิ่งตายชีวิตแรกเลย สบายแล้วต้องหวังให้สปีเก้ออก skill รัวๆแล้วสปีเก้เป็นตัวที่น่าจะมี damage สุดแล้วมั้งเนี่ยในหมู่บรรดาพวกนี้เดี๋ยวผมเล่นวืดๆไปให้ก็ได้ เพราะว่าเหมือนว่าผมก็จะหา replay ของเพลตันได้ไม่เยอะมากเหมือนกัน สบายแล้วโอเคโดนปรับเลือดแล้ว อันนี้ก็น่าจะใกล้ตายแล้วฝั่งเขาไม่ได้ skill มาเมื่อวานทุกคนมันถึงดูแบบไม่ปรับเลือดผมเหลือ25โอเค มาในเกมถัดมาก่อนเลย ฝั่งผมได้เริ่มก่อน อันนี้ฝั่งก่อนได้เป็นทีมรับเนาะอันนี้ของผมเป็นทีมบุกละ ก็ตีไป2ปอกแปดแล้วฝั่งเขาพี่ดียกโลกมาแน่นอนว่า เขามีคาม่านะ โหโดนชิ่งอย่างไวเลย 1,000 ตีไปไม่มีใคร stun เลย ตีซ้ำอีกทีหนึ่ง โดนตีไปมาโดนคาม่าหวด skill ข้างบนมาปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โห ไอคนที่มีวอยนี่คือโดนไปคนละครึ่งหลอดยอนฮีผมทุ่มมาจังหวะแบบนี้โอ้โหได้คนละครึ่งหลอดเหมือนกันนะแรงมากเพลตันนี่น่าจะเด้งเลือดขึ้นมานะอลิสของฝั่งเขาฮิวกลับไปเต็มโอเคโดนชิ่งมาเพลตันคนนี้เขา up skill มาด้วยแล้ว C6 ปะเนี่ยทำไมมันชิ่งแรงอย่างนั้น เออว่ะเพลตันคนนี้ C6 เลยสุดยอด เฮ้ยพอเวลาพี่ดีเชื่อมเลือดแล้วมันก็ดู smart อยู่แล้วทุกคนเพราะแบบตีคนไหนเพลตันก็ เด้งหนึ่งครั้งใช่ไหมหมายถึงแบบได้หนึ่ง stack อะพอครบ4 stack ก็จะ สร้าง damage 1,000 คืนใช่ไหม อันนี้คือเป็นความลำใยนะฝั่งเขาก็ฮิวไปฮิวมาเนี่ย โดนตีอีกทีหนึ่งตายแล้วโอเคฝั่งผมก็ใส่ skill อัดไปไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วนะกับทีมอื่นเนี่ยคือเขาเลือดไม่ลดก็ลดแหละแต่ว่าลดไม่มากแล้วซิเวสตาผมโดน stun ไปเรียบร้อยแล้ว ยอนทีผมยิงมาไม่ตายฮะ ไม่มีใครตายเลยดีกว่า damage แค่นั้น แล้วไอเนี่ย ดันตายไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมากนะไอเมลคีเนี่ยก็ทำใจนะทุกคน ฝั่งผมก็จะแพร่เชื้อช้ามากมันก็จะฆ่าไม่ค่อยได้ก็แหละแล้วโดนทอน damage เพลตันขึ้นมาเรื่อยๆนี่เจ็บอยู่เหมือนกันนะเขายืนแค่นิ่งๆเนี่ยโอ้โหโดนยัดมาอีกทีหนึ่งเรียบร้อยซิเวสต้าผมไปก่อนแล้วไม่รอใครทั้งนั้น แล้วลินผมยัด skill ไปทำให้ฝ่ายตูติดสับสนจะโดนเพลตันซ้อนคืนมาลดไปอีก 1,000 จะตายเอานี่ โอ้โหโดนเพลตันใส่ skill ข้างล่างมาอีกไม่ค่อยแรงแต่ว่าลินฝั่งผมคืนชีพขึ้นมาแล้วโดนตีไปปลดวอยอีกทีนึงยอนฮีตีขึ้นไปไม่มี damage แล้วคามาทุ่มรอบที่2มาปังปังปังเรียบร้อยยอนฮีสลายฝั่งเขาฮิวคนละนิดนึงเพราะเลือดผมน้อยจัด ตีไปอีกหนึ่งแปะเรียบร้อยเพลตันซูมมาจังหวะแบบนี้ลินผมที่ยังคงมีเลือดอยู่ก็หายไปแล้วเรียบร้อยเลือดไม่มีแล้ว โดนตีไปเรื่อยๆเออว่ะไอ ทีมคาม่าเพลตันนี่จบค่อนข้างเร็วนะเมื่อเทียบกับไอสปีเก้เมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคน โอเคมาฝั่งผมได้เริ่มก่อนอีกครั้งหนึ่งลินผมยิงมาสับสนนั่นนี่คือเขาเพลต้าแบบเพลต้าใครวะเพลตันแบบหน้าหนึ่งนะทุกคนถือว่าเอาเรื่องอยู่ฝั่งเขาเป็นลุกยกโล่มาก่อนนะอันนี้คือเขากะจะเพลตันเขาโดนตียับฝั่งผม stun มาเรียบร้อย stun คาม่าฝั่งเขาไปได้อย่างนี้คือโคตรสวย cancel order skill ไปได้แล้วพี่ดียกโล่ขึ้นมาก็แน่นอนว่าล้าง ไปหมดเลยนะแต่ว่าก็ช่างมันอย่างน้อยก็ cancel order ไปละแล้วยอดทีผมทุ่มไปทะลุโล่ไปหรือเปล่าเฮ้ยยังทะลุโล่อยู่นะเพลตันนี่เลือดลดไม่ถึงไอ้นี่ไม่ถึง cap นะก็แต่ว่าก็โดนฮิวเด้งขึ้นมาแล้ว โอ้โหหนักแล้วทุกคน แล้วปั่นปั่นไปเรียบร้อยโดนเด้งกระดึงมาไป 1,000 แล้วคามาทุ่มมาจังหวะนี้ ซีเวต้าผมตายนี่คือเสีย cap เลือดหนึ่งแล้วก็เด้งเลือดไปแล้วนะ ตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดนสะท้อนคืนมาตายแล้วทุกคนตายไปหนึ่งคน โดนปาหอกมาลุกคนนี้ทำไมซีไม่สองนี่หว่ามันทุ่มแบบไม่นี่ซ้ำเฮ้ยซีเขาน้อยมากเลยนะพูดถึงอ่ะถ้าเกิดไม่นับว่าคาม่าเขา C6 อ่ะ เฮ้ย ซีน้อยขนาดนี้นี่ก็ชนะทีมผมได้สบายๆเลยวะทุกคนทำไมมัน ดูน่าเล่นขนาดนั้น โดนตีมาอีกพี่ดีใส่ skill มา stun ตัวอีก โอเคไม่น่าจะเหลือสิ้นซากนะทุกคนนะจากการแบบนี้ ลินฝั่งผมยิงคืนไปก็แน่นอนว่าไม่มี damage อะไรแต่อย่างใด ตีไปอีก โอ้ ถึกดีนะถึกดี นี่ขนาดไอตัวที่มาฮิวมันไม่ใช่อลิสแต่ว่าเป็น ไอลีน่านะทุกคนตอนนี้ลินฝั่งผมยังไม่ตายอีกเลย นี่เพิ่งตายชุดแรกคืนชีพขึ้นมา โอ้โหโดนเพลตันตีพี่ดียกโล่มาอีกรอบหนึ่งลินฝั่งผมไม่มี skill ให้ออกนะยังไงเกมนี้ก็จบแน่นอน ทีมถึกนี่มันคง strong จริงๆนะ คืออย่างนี้ผมอะ อธิบายความแตกต่างระหว่างทีมถึกที่มีเพลตันกับไม่มีเพลตันไม่ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า ตอนไม่มีเพลตันมาผมก็แพ้อยู่แล้วนะทีมถึกอะตอนที่มีเพลตันมาผมก็แค่แพ้เหมือนเดิมก็เลยตอบยากเหมือนกันว่าเพลตันมาแล้วมันช่วยเยอะเลยหรือเปล่า มาทุกคนอันนี้เป็นเกมสุดท้ายนะผมแอบไปเปลี่ยนทีมมาก็เป็นทีมแบบนี้ละมาถึงลินฝั่งผมเปิดก่อนเจอเป็นฝ่าตูเป็นทีมถึกแบบ ใส่แทโอมาหนึ่งคนนะก็น่าจะโอเคบ้างเปิดมาด้วยคาม่านะคาม่าเขาฮิวก่อนเลยน่าจะที่เหลือโดน cancel เปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฝั่งผม stun ไปได้4ตัวเอ้าแบบนี้ ฝั่งผมได้เปรียบหรือเปล่าฝั่งเขาฮิวมาก่อนนะในส่วนของลีน่ายอนฮีผมทุ่มมาไม่ใช่ฮิวนะเมื่อกี้คือเพิ่ม damage ใช่ไหมโดนเพลตันสะท้อนคืนมานะก็เรียบร้อย stack หายไปนิดนึง ตีอีกหนึ่งปึกเรียบร้อยฝั่งเขาเริ่มติดโควิดกันเล็กน้อยแล้วโอ้โหยูชินของฝั่งผมใส่ตัดฮิวฮะแล้วฝั่งฝ่าตู stun ไปเลย4ตัว5ตัวเลยนี่หว่าไม่มีใครได้ขยับฝั่งผมออกเร่ง turn ไปอย่างนี้ buff heal ของฝั่งเขาหายหมด แทโอตื่นขึ้นมาสะบัด damage ออกไปโอ้โหยังคงเป็นตัวละครตัวเดิมที่ผมรู้จัก โคตรแรงเลย แล้วโดนเพลตันเด้งคืนมาเรียบร้อยฮะมีคนตายไปแล้วหนึ่งคนยูชินนะแล้วโดนแทโอปัดข้างล่างมาเอาเกมนี้แพ้เพลตันหรือแพ้แทโอวะเนี่ย แล้วโอ้โหเมลคีใส่ skill โควิดไปจังหวะแบบนี้ไม่ทันแล้วเรื่องนะเพราะว่าแทโอน่าจะ โอ้โหมีแหวนเกิดด้วยนี่หว่าไม่ได้คือชีพเพื่อเป็นร่างซอมบี้ด้วยซ้ำ oh my god แล้วฝั่งเขายังไม่ตายเลยสักคนนะอันนี้ก็แทโอเขาเพิ่งตายไปชุดแรกเองยังเกิดได้อีก นี่ขนาดฝั่งผมเปิดมา stun ได้5ตัวยังไม่ชนะเลยนะ เวรกรรมที่สุด ตีวิ่งหนึ่งแปะเขาไม่ตายแบบนี้ก็แน่นอนว่าโดนพี่ดียกโล่มาเชื่อมเลือดยอนฮีไม่ใช่ลินผมไม่มันมี damage จะฆ่าใครนะถ้าเกิดโดนยกเนี่ยไม่อยากจะบอกคำนี้หรอกแต่ว่า คือมันหาได้แค่4เกมไม่แหละทุกคนนะผมกดแบบ กดตั้งแต่เมื่อวานน่ะ จนถึงวันนี้ผมก็หาได้แค่4เกมคือปกติอะ ทีมถึกอะมันก็เจอน้อยอยู่แล้วใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าทีมถึกที่ใส่เพลตันด้วยอะก็ยิ่งเจอน้อยเข้าไปอีกเว้ยทุกคนนะอันนี้พูดจริงๆก็คือแบบไม่สามารถที่จะหามันได้เยอะกว่านี้เลยจริงๆอย่างตอนโค้งเงี้ย มันใส่คนใส่น้อยใช่ป่ะแต่ผมกดตีไปวันนั้นผมกดแค่ตีแค่รอบเดียวเองนะผมเจอเลย5เกม แต่ว่าอันนี้แบบไม่ได้จริงว่ะทุกคนไม่เจอเลยเพลตันเนี่ยทีมถึกก็เงี้ย โอเค ก็ถือว่ามาเป็นเหมือนกับคลิป showcase เพลตันในระดับหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่าหลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าการสะท้อน damage 1,000 ของเพลตันเนี่ย ไม่ได้ทำให้ทีมอึดด้วยกันเลือดลดหรอก แต่ว่าสำหรับการเจอกับทีมในส่วนของทีม speed อะ เด้ง damage ทีละพันทีละพันอะทีมผมตายไวขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อเทียบกับทีมอึดก่อนหน้านี้ทีมอึดก่อนหน้านี้ที่ไม่ใส่เพลตันใช่ป่ะทุกคน มันจะสู้กันแบบค่อนข้างนานเลยจนเกือบหมดเวลาผมถึงจะตายหมดอะอันนี้คือแป๊บๆผมวอยชิวหมดแล้วแป๊บๆตายแล้วสงสัยเพราะมีคาม่าคู่เพลตันด้วยหรือมั้งนะ damage ก็เลยยิ่งเร็วเลยในตอนเนี้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะจริงๆแล้วเพลตันอะ เอามาปิดทีม speed ได้เร็วขึ้นเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าพอปิดได้เร็วขึ้น มันก็จะทำให้ มีโอกาสที่จะฆ่าเราตายน้อยลงด้วยอ่ะ ดีดีเอาเป็นว่าเป็นตัวที่พอใช้ได้นะสำหรับผมนะ ยังไม่ได้ดีสุดหรอกมั้งในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเนี่ยก็ยังมีทีมแบบอันดับของผมเนี่ยก็ยังมีไม่ใช่อะไรนะอันดับ32เนี่ยก็ยังมีคนที่แบบไม่ได้ใส่อยู่เลยนะในส่วนของเพลตันเนี่ยก็แปลว่าแบบไม่ได้ดีโหดๆสุดๆอะไรเงี้ย อันนี้คือทีม speed เวทนะเดี๋ยวผมลองใส่เป็นแบบนี้บ้างดีไหม โอเค แต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ยก็คงมีแค่นี้แหละ เกมก็อย่างน้อยก็นานนิดนึงนะเพราะด้วยความเป็นทีมถึก นี่ผมคิดไม่ออกนะว่าถ้าเกิดผมทำคลิปเป็นทีมถึกอ่ะผมจะพากแล้วเปื่อยตอนหลังๆหรือเปล่า หรือว่าจะตัดมาเหลือ5เกมหรือยังไงดีก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับอารีนาก็ถ้าเกิดคิดถึงในการพากย์อารีนาแบบนี้ก็คิดถึงช่องผมได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยผมจะดีใจมากๆเลย โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ